สวัสดีพี่น้องชาวร้อยเอ็ดทุกคนนะครับโอ้โห อะไรนะ ไม่ได้จับมือเลยอะ คุณน้องมันเพิ่งเพลงแรกใจเย็นๆเพลงแรกเนี่ย เพลงแรกอาจจะได้แค่จับมือเพลงต่อไปได้จับอะไรไม่รู้นะ มันต้องไปทีละ step ทีละ step นะ สวัสดีชาวร้อยเอ็ดทุกคนนะครับโอ้โหแบบดีใจมากเลยวันนี้นะครับที่พี่น้องชาวร้อยเอ็ดเราเนี่ยมาให้การต้อนรับเยอะแยะเลยนะครับมากี่รอบมากี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนเดิมนะครับยัง มาดูนิดเยอะแยะเหมือนเดิมนะครับ ตรงส่วนทางของกรุงเทพนะครับและจังหวัดอื่นๆที่ตามมา ลูกเสือตรงนี้ก็ น่ารักเช่นกัน และยูไม่เปลี่ยนแปลง Yeah. <laughs> พอแล้ว ขอโทษนะ ทางนี้ตะโกนรักฤทธิ์ทางนี้ตะโกนศักดิ์สิทธิ์ อะไร โอ้ย รักฤทธิ์นะครับคือเหมือนคำบูมสั้นๆเวลาไปงานต่างๆคอนเสิร์ตต่างๆนะครับจะตะโกนขึ้นมาอย่างนี้เพื่อให้กำลังใจเราเก็บป่ะ เนี่ยโวยวายตั้งแต่ไม่ได้จับมืออ่ะ ไปล้วงกันข้างหลังเลยป่ะล่ะ ไม่เข้าใจอ่ะฮะ อะไรครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ฤทธิ์ มาแบบเป็นกันเองมากนะครับ ครับ สวัสดีทุกคนนะครับทั่วถึงนะครับ เนี่ยตั้งแต่เพลงเมื่อกี้แล้วน้องคนเนี้ย แน่นมากเอาพี่ไปนอนบ้านเลยไหมน้อง อีกนิดนึงก็สวัสดีครับทุกคน ครับขออนุญาตทักทายให้ครบก่อน จับมือกันเสร็จก็นั่นเอาอีกแล้วจะเอาลูกกี่คน จับมือนิดเสร็จก็ ซื้อยาหม่องนะครับยาแดงนะครับ เตือนสองคนนั้นไปแล้วนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ทักทายทุกคนทักทายทุกคนทักทายทุกคน สวัสดีครับ จับมือครบแล้วนะครับ ไม่มีอะไรหรอกที่จับตั้งแต่ต้นจนหางนี้เนี่ยไม่มีอะไรครับ ข้างล่างไม่ต้องลงไปหรอกนะครับทุกวันนี้เราก็ตัวติดกันอยู่แล้ว ที่เดินจับตั้งแต่ต้นจนปลายนี่ไม่มีอะไรหรอกสังเกตมือดีนะแหวนใครหายอยู่กับฤทธิ์ ขโมยเก่ง แก้วแหวนเงินทองไม่ได้เก่งหรอกขโมยใจเนี่ยเก่งที่สุด หลายคนเริ่มสงสัยมันมาร้องเพลงมันมาเล่นตลกนะฮะเขาเรียกว่ามาหลายทาง entertain ได้นะฮะ เพลงแรกที่ร้องไปนะครับก็คือเพลงชอบก็จีบนะครับเป็นซิงเกิลที่ริชชอบมากจริงๆแล้วก็คิดว่าทุกคนคงรู้จักกันนะฮะ เพลงต่อไปที่จะมาร้องให้ฟังนี้นะครับเป็นเพลงช้าๆนะครับซึ้งๆความหมายดีๆนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนในที่นี้คงร้องตามกันได้ทั้งหมดนะครับลองไปฟังดูนะครับจากนี้ไปจนนิรันดร์ครับ